ถ้าเป็นปลานี่อาจจะหมดเร็วนิดนึงนะคะ
คุณปลาชงน้ำดื่ม
<laughs> ไม่ได้ชงน้ำดื่มแต่ ปากโอ้โหน้อง namcha เล็กมากๆเลยทีเดียว ปากสวยมาก
นะ
นี่ สีนี้สวยนะคะบางท่านอาจจะไม่กล้าใช้ว่าโอ้อมสีม่วงจะกล้าใช้หรือเปล่าแต่ดูจริงๆแล้วสวยจริงๆนะคะถ้าออกมาไม่เข้มนะคะ
สวยไหมฮะ แค่นี้เราก็จะได้รูปหน้าที่ทุกอย่างเนี่ยครบเซตแค่นี้เองนะครับการแต่งหน้าในลุคใหม่ของ
เฉดนี้ ค่ะ
New Look
ใช่แล้วโอ้โห
Smoky Dior ครับ
สวยมากๆเลยเดี๋ยวขอกระจกหน่อยได้ไหมคะมีกระจกไหมเอ่ยมีกระจกไหมคะให้น้องชาดูนิดนึง
กระจกมีไหมครับ
นี่ มาแล้ว เอาเลยค่ะถูกใจไหมเอ่ย
นะครับ
เคยแต่งสไตล์นี้ไหมคะน้อง namcha เคยไหมคะ
ก็เคยนะคะเวลาถ่ายแบบ
เฉดนี้บ้างใช่ไหมคะแอบมีอะไรเข้าตานิดนึง เอาล่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเฉดเทรนที่พี่เอกได้แนะนำนะคะอ่ะตบมือให้พี่เอกนิดนึงนะคะ โอ้โหนะคะวันนี้พี่เอกมาแต่งแต้มสีสันให้น้องชาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้อง namcha อีกนิดนึงดีกว่าเนาะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวน้องชายืนนิดนึงเนาะโชว์ตัวนิดนึงนี่นะคะเป็น เทรนด์ใหม่ที่พี่เอกอยากจะแนะนำเขาบอกว่าเป็น smoky แต่ว่าไม่ถึงกับดำแต่ว่าเป็นสไตล์แบบยังอ่อนหวานนิดนึงนะคะตอนนี้ถามนิดนึงดีกว่าว่า namcha มีผลงานอะไรบ้างคะที่จบไป ล่าสุดนี่เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ถามดีกว่าเดี๋ยวให้ namcha มีของรางวัลแจกให้กับหลายๆท่านตรงนี้คำถามถามดีกว่าว่ามีละครที่เพิ่งจบไปเนาะจบไปสักพักหนึ่งแล้วแหละเรื่องอะไรเอ่ย
ปาก รู้แล้ว รู้แล้ว
ด้านไหนคะด้านนี้ตอบว่า
โรงแรมผี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีกติกามีกติกามือจับหูไว้ก่อนนะคะแล้วคนที่จะได้ตอบคนที่จะได้ตอบส่งจูบให้ namcha ค่ะโอ้โห ส่งจูบให้ namcha แล้วตอบว่า โรงแรมผีค่ะถูกไหมคะถูกต้องตบมือให้หน่อยค่ะ นี่โอ้โห ถามต่อเลยดีกว่าเอาอย่างนี้เพลงยอดฮิตเพลงยอดฮิต เพลงยอดฮิตใครจะตอบนี่
เอาเพลงแรกดีกว่าไหม
ต้องร้องด้วยนะต้องร้องด้วยท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ต้องลองด้วยต้องลองด้วย
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งอ่ะท่อนหนึ่งร้องให้ namcha ฟังเจ้าของเพลง
รักแท้รักที่อะไรจับใจไปคงไม่รักจริงๆดูแต่ดูสวยดี
ตบมือให้หน่อยโอ้โห แสดงว่าเป็นแฟนกันจริงๆนะคะ
ค่ะ
ถูกต้องนะคะแล้วก็ผลงานต่อไปค่ะน้อง
ไม่ยินเพลงแรก
namcha จะมีอะไรมาให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างเอ่ย
อัลบั้ม Calling Love
ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีละครที่กำลังจะ on air ปลายปีนี้ก็ต้องติดตามช่อง
ค่ะ
9 นะคะแต่ยังไม่บอกว่าเล่นกับใครแล้วก็ชื่อเรื่องอะไรแต่ว่า
ยังไม่บอกเราอุบไว้ก่อน
ต้องติดตามกันเอง ใช่ยังไม่เปิดกล้องเลยค่ะเดี๋ยวเปิดกล้องจะได้บอก
แล้วอัลบั้ม Calling Love อ่ะ
ได้แต่ต้องติดตามค่ะมีแน่นอน
ต้องติดตามการมีแน่นอนนะคะช่อง 9 เร็วๆนี้นะคะแล้วก็ผลงานเพลงล่ะคะตอนนี้
ยังไม่พร้อมฟัง
เพลงตอนนี้ เพลง
ยังไม่พร้อมฟังอัลบั้ม Calling Love
ยัง
ใช่เพลงยังไม่พร้อมฟังนะคะพร้อมฟังแล้วนะ
แต่ว่าคนพร้อมฟังยังคะพร้อมแล้วโหลดแล้ว
โหลดแล้ว
ก็โหลดได้ที่ดอกจัน1232525ค่ะ
ด้วย ใช่แล้วนะคะ
โหลดเลยค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับผลงานเพลงด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ทุ่มเททั้งงานละครแล้วก็งานเพลงด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเวลามาหาดีออกแบบนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆทีเดียวนะคะตอน
ยินดีค่ะ
นี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง namcha ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวใครอยากจะถ่ายรูปกับ namcha ก็